ตอนกระบวนการวางแผนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการ list รายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการ follow up กับโค้ชนะคะ ซึ่งวันนี้ยังอยู่ในช่วงของเริ่มต้น basic ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชขอพูดแบบกระชับเรื่องของการนัดหมายนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันค่ะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าการนัดหมายของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้วิธีการนัดหมายด้วย2ขั้นตอนค่ะ การนัดหมายเนี่ยมันมี2แบบ ก็คือแบบที่1ก็คือการนัดหมายแบบเปิดค่ะ แบบที่2ก็คือการนัดหมายแบบปิดค่ะ แต่ในกรณีวันนี้เนี่ยโค้ชอยากจะเล่าเรื่องการนัดหมายแบบเปิดให้ทุกคนได้ฟังนะคะ รวมถึงการนัดหมายแบบปิดด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ การนัดหมายจะมีด้วยกันนัดเพื่อไปทำอะไร แล้วนัดเพื่อไปทำอย่างไรบ้าง การนัดหมายจะมีด้วยกัน3เรื่องที่เราจะไปทำกับผู้มุ่งหวังหรือ prospect ของเราค่ะ แน่นอนค่ะ ข้อที่1เรานัดหมายเพื่อไปสปอนเซอร์ค่ะ เรานัดหมายเพื่อจะไปเปิดโอกาสทางธุรกิจ Amway ค่ะ2ค่ะ เรานัดหมายเพื่อจะไปขายสินค้า เรานัดหมายเพื่อจะไปเซลล์ค่ะ เรานัดหมายเพื่อจะไปแนะนำสินค้าค่ะ เพื่อเหตุผลอะไรคะ เพื่อเราจะสร้างลูกค้าประจำค่ะ ในอนาคตเราจะพัฒนาลูกค้าของเราจากลูกค้าหน้าใหม่ไปเป็นลูกค้าที่เริ่มใช้และเปลี่ยนไปเป็นลูกค้าประจำค่ะ มันเกิดจากการนัดหมายนะคะ ต่อมาค่ะ แล้วกรณีถ้าเราเกิดว่านัดหมายแบบปิดล่ะ นัดหมายแบบปิดแน่นอนค่ะ เราก็ไปหาเขา เพื่อไปค้นหาค่ะ ค้นหาว่าเขาจะเป็นลูกค้าได้ไหม หรือเขาจะเป็นผู้มุ่งหวังที่จะเป็นนักธุรกิจเราได้ไหมนะคะ เราอาจจะไปเช็คฟอร์มเขา เพื่อจะหาจุดยืนของลูกค้าเราหรือ prospect ของเราคนคนนั้นนะคะ เพื่อไปสร้างสายสัมพันธ์ก่อนว่าอ๋อ เขาพูดเรื่องราวของชีวิต เขาต้องการรายได้เพิ่ม เขาต้องการที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ตอนนี้รายได้ไม่พอนะคะเราเช็คจุดยืนของลูกค้าของเราได้ว่าเขาสนใจเรื่องโอกาสก่อน หรือเขาพูดว่าเขามีปัญหาเรื่องความอ้วน เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ อันนี้เราอาจจะใช้สินค้านำก่อนนะคะ นี่ค่ะ วิธีการนัดหมายไปเพื่อเจอ prospect หรือเจอคนคนหนึ่งเนี่ย เราไปเพื่อทำข้อที่3ก่อนก็คือค้นหาค่ะ ค้นหาว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ ทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดของเราคนเนี้ย เราจะไม่ตัดไม้ทำลายป่าไป ด้วยการที่เราวิเคราะห์ ผู้มุ่งหวังหรือ prospect ของเราคนนี้ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเช็คฟอร์มนะคะ FORM ค่ะ F คืออะไรก็คือ Family ครอบครัวของเขาเป็นแบบไหนเขาอยู่กี่คนนะคะ เขาเป็นคนโสด เขาต้องรับภาระลูกเล็ก สามีเด็กหรือลูกกำลังเรียนอะไรประมาณนี้ เราจะได้รู้จักผู้มุ่งหวังของเรามากขึ้นนะคะ 2ค่ะ O ค่ะ ก็คืองานอดิเรกค่ะ เขาชอบทำอะไรนะคะ เขาเป็นคนมีกิจกรรมแบบไหนนะคะ ชอบเที่ยว ชอบกิน ชอบออกกำลังกายนะคะ เราจะได้รู้เพื่อที่จะได้คุยตรงจุดกับที่เขาต้องการค่ะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปหาใครสักคน เราไปพูดในสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง เขาก็จะ ปิดกั้นและกลายเป็นเราเป็นคนที่ไม่น่ารักไม่ friendly นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมต่อหรือเชื่อมต่อหาจุด connect ให้ได้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ F O R ค่ะ R และ M ใช่ไหมคะตะกี้โค้ชพูดใช่ไหมนะคะก็คือในเรื่องของโอกาสข้อจำกัดของเขานะคะว่าเขาเป็นคนที่มี ข้อจำกัดเรื่องอะไรบ้าง เรื่องของเวลา เขาทำงานไปเช้าเย็นกลับ หรือเขาทำงานเปิดร้านปิดร้าน หรือว่าเขาทำอาชีพอยู่หลายอย่างอะไรประมาณนี้ เราจะได้รู้เรื่องของอาชีพนะคะ นะคะ 1ค่ะ ครอบครัว 2 อาชีพนะคะ โทษทีนะคะ โค้ชพูดสลับแต่กี้ 3ค่ะ ก็คือเรื่องราวของงานอดิเรก หรือสิ่งที่เขาชอบทำนะคะ ข้อที่4ค่ะ money ค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ เรื่องของ money เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเขามีรายได้แค่เนี้ย เราจะได้รู้สมมุตินะคะ ลูกค้าหรือ prospect เราคนเนี้ยเมื่อเรานัดหมายไปเจอแล้วเนี่ย เราได้ฟังเรื่องราวของเขา เขามีรายได้ประมาณ 10,000 20,000 นะคะ โอเค เราจะได้รู้ว่าเราจะวางจุดยืนเขาไว้ใน การแนะนำสินค้ากลุ่มไหน หรือเราจะวางจุดยืนเขาถ้าเขาต้องการโอกาสเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นสตาร์ทกับเขาได้แค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่เราได้รู้เรื่องราวของ FORM หรือเรียกว่า check form เนี่ย เราจะได้สร้างสายสัมพันธ์แบบตรงจุดนะ ท่านอย่าลืมนะ ผู้มุ่งหวังของเราจะมีหลายระดับ เพราะฉะนั้นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ตรงจุดเนี่ย มันจะทำให้เรา connect กับเขาได้ง่ายขึ้นค่ะ อาทิเช่นนะคะ เขาเป็นคนที่สบายๆนะคะ รายได้น้อย เราก็สร้างสายสัมพันธ์แบบคนที่มีรายได้น้อย เราสายสัมพันธ์ปานกลาง หมายความว่าเขาเป็นคนที่ชอบกินชอบเที่ยวนะคะ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งนะคะ เราก็ได้รู้ว่าอ๋อเราก็จะคุยกับเขาอีกระดับหนึ่งได้นะคะ หรือผู้มุ่งหวังของเราที่เป็นอีกเกรดหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องมีวิธีการในการศิลปะของการใช้ วิชาคนในการสร้างสายสัมพันธ์ค่ะแต่วันนี้โค้ชพูดเรื่องการนัดหมายนะจะไม่ลงลึกเรื่องการสร้างสายสัมพันธ์แบบวิชาคนนะคะต้องรีบพูดนิดนึงค่ะ ต่อมาค่ะเหมือนที่บอกค่ะวันนี้ถึงชีวิตเราจะเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะทำชีวิตเราให้ดีขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นไม่มีการนัดหมายไม่มีการสร้างเครือข่ายค่ะไม่มีการนัดหมายไม่มีการสร้างเครือข่ายค่ะเพราะการนัดหมายนั่นหมายความว่าเราจะต้องออกไปเจอโปรสเปกเราออกไปเจอคนค่ะถ้าเราไม่เจอคนไม่ว่าจะทางอากาศหรือทางออฟไลน์หรือออนไลน์นะแต่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อะกับคนอะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่มีการนัดหมายมันจะไม่มีการสร้างเครือข่ายนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดู6ขั้นตอนของการนัดหมายนะคะแต่วันนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงอาจจะพูดได้3ขั้นตอนนะคะ3 1 3 1นะคะขั้นตอนที่1นะคะขั้นตอนที่2ก็คือนะคะทักเพื่อเช็คฟอร์มนะคะขั้นตอนที่3ค่ะคุยเพื่อเข้าเรื่อง ขั้นตอนที่4ค่ะปิดการนัดหมายค่ะขั้นตอนที่5ค่ะตอบข้อสงสัยหรือเคลียร์ข้อโต้แย้งค่ะขั้นตอนที่6ค่ะนัดหมายเพื่อโปรโมทโค้ชโปรโมททีมโปรโมทระบบหรือนัดหมายครั้งถัดไปค่ะนี่คือการนัดหมายนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูต่อกันค่ะว่าโค้ชจะอธิบายสัก3ขั้นตอนของการนัดหมายนะคะ3 1 3 1ก็คือการนัดหมายแบบไหนนะคะถ้าเราคุ้นๆใช่ไหม3 2 1ที่โค้ชพูดใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วจะสังเกตว่าเห็นไหมจะมีเลข3ก่อนและก็มีเลข1เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหลังจากที่เราได้รายชื่อมาแล้วโค้ชจะคุยกับทุกท่านเพื่อที่จะ follow up กับทุกๆท่านทุกๆสัปดาห์เพราะถ้าโค้ชไม่ได้ follow up ทุกๆสัปดาห์เนี่ยทุกคนคะน้องใหม่ของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามีรายชื่อแต่การที่จะเลือกไปนัดหมายกับใครสักคนเนี่ยคุณไม่สามารถวัดสเกลได้เพราะว่าคุณยังไม่มีทักษะในการวิเคราะห์รายชื่อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะโค้ชจะทำหน้าที่นี้หรือ upline ของท่านจะเป็นคนทำหน้าที่นี้เพื่อช่วยท่านในช่วงเริ่มแรกค่ะเพราะท่านจะได้แยกแยะได้ว่านี่คือการเลือกรายชื่อมาสำหรับการนัดหมายว่าอ๋อสเกลของคนนี้เนี่ย 4-5 คนนะคะล่าสุดเลยเพิ่งทำกับ น้องใช่ไหมที่จะเป็น 12% นะคะ 4-5 คนค่ะว่านำรายชื่อนั้นมาวิเคราะห์สิคุณมีผู้มุ่งหวังวันนี้เราคุยกันเรื่องเครื่องกรองน้ำใช่ไหมคะเครื่องกรองน้ำนะคะคุณรมนะคะเครื่องกรองน้ำ6รายชื่อนะคะโค้ชให้คุณรมคัดมา6รายชื่อใช่ไหมค่ะและหลังจากนั้น follow up ในสัปดาห์ที่2เหลือ3แล้วอีก3คนนี้ไม่ใช่แล้วงั้น3นี้ไปใหม่อีกครั้งนะและ3นี้ตอนนี้เหลือ2แล้วเหลือ1แล้วสุดท้ายคุณรมจะขายเครื่องกรองน้ำได้3เครื่องนะคะเดือนนี้ก็เลยได้เป็น 12% นะคะโค้ชมองว่าวันนี้เนี่ยการนำรายชื่อนั้นมาวิเคราะห์กับโค้ชหรือกับ upline เนี่ย เพื่อที่จะให้คัดออกมาเหลือ1หรือ2เนี่ยมันจะทำให้รู้ว่าอ๋อ เราจะได้ไปโฟกัสทำคนให้ตรงจุดสมมุติเราวางแผนเมื่อต้นเดือนแล้วใช่ไหมคะทุกคนเรามีรายชื่อแล้วทีนี้เราจะลงสินค้ากลุ่มไหนหรือเราจะติดตามใครนะคะหลังจากนั้นแล้วเราจะได้กลับมาวิเคราะห์ รายชื่อกับ upline หรือโค้ชที่เป็นคนวางแผนและทำงานให้คุณนะคะเราจะคัดออกมาแน่นอนค่ะวันนี้เราโฟกัส3หมายความว่าเราโฟกัสมรกตนะคะโฟกัส3ก็คือโฟกัส3รายโฟกัสผู้นำ3คนโฟกัสรายชื่อใหม่3คนนะคะโฟกัสลูกค้าประจำ3คนโฟกัสผู้นำ3คนนะคะเพื่อการนัดหมายและเพื่อการพูดคุยทุกๆวันทุกๆรอบทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนนะคะแน่นอนค่ะผู้นำเรา follow up กันทุกสัปดาห์คนใหม่เราติดตามทุกๆวันค่ะแน่นอนค่ะวันนี้ชื่อ และออกไปทำงานใหม่กับคนใหม่2คนจำได้ไหมคะที่โค้ชพูดนะคะแต่เราโฟกัส3คนที่เป็นลูกค้าใหม่ตอนแรกแล้วกลายมาเป็นลูกค้าประจำที่เราดูแลสุดท้ายลูกค้าประจำจะกลายมาเป็นสายงานเราแบบนี้ค่ะคือการนัดหมายจำได้ไหมขั้นตอนที่6ตะกี้ก็คือนัดหมายเพื่อโปรโมทและทำครั้งถัดไปเสมอ นะคะทุกๆวันทุกๆสัปดาห์สำหรับผู้นำนะคะห้องนี้ที่โค้ชพูดเราก็จะนัดหมายกันทุกๆสัปดาห์ใช่ไหมคะเพราะโค้ชจะได้ช่วยวิเคราะห์รายชื่อและ follow up เพื่อติดตามเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนให้ท่านถึงเป้าหมายนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ การนัดหมายในข้อที่2ทักเพื่อเช็คฟอร์มนะคะอันนี้อาจจะใช้แบบการนัดหมายแบบปิดหรือการนัดหมายแบบเปิดก็ได้นะการนัดหมายแบบปิดอาจจะทักว่าตอนนี้อยู่ไหนนะคะ ถ้าการนัดหมายแบบเปิดอาจจะบอกไปเลยก็ได้ว่าเราไปทำอะไรนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะตอนนี้ย้ายไปที่ทำงานแล้วที่ไหนตอนนี้เนี่ยย้ายไปอยู่จังหวัดไหนบ้านอยู่ที่ไหนเอ่ยนี่เป็นคำถามนะคะ ตัวเองเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้นะคะ ชีวิตสุขภาพดีไหมนะคะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะอย่าลืมใช้เช็คฟอร์มนะ FORM ที่โค้ชบอกไปแล้วนะคะตะกี้ก็คือครอบครัวนะคะอาชีพนะคะกิจกรรมยามว่างของเขาหรือนะคะการใช้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรในการเช็ค money นั่นเองนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะการเช็ค money นี่เช็คด้วยข้อที่4ง่ายมากเลยนะ ตัวเองเป็นไงบ้างช่วงโควิดนี้ นะคะเรื่องงานดีไหม นะคะแล้วเขาก็จะบอกว่าไงคะอุ้ยไม่ดีเลยตัวเองของก็ขายไม่ได้นะคะแล้วเนี่ยตกงานนะคะรายได้ก็ไม่ดีทีนี้เราเช็คมันนี่ได้ไหมคะถ้าแบบนี้เราเช็คได้ไหมคะว่าอาชีพเขาไม่แน่นอนแล้วนะตัวโอเขาน่าจะมีเวลาว่างเขาน่าจะต้องทำอะไรเพิ่มนะทีนี้เขาบอกว่าลูกก็ต้องไปโรงเรียนค่าใช้จ่ายก็เยอะเราเช็คฟอร์มครอบครัวได้ด้วยแล้วไหมคะทีนี้นะคะ นี่วิธีการทำแบบ ละเอียดมากยิ่งขึ้นเวลาเราจะนัดหมายใครสักคนเราจะได้เลือกก่อนว่าคนไหนเราจะทำก่อนคนไหนเราจะทำกลางคนไหนเราจะทำหลังและคนไหนนะคะที่เราจะเก็บไว้ในแปลงเพาะชำนะคะ ต่อมาค่ะนะคะข้อที่3นะคะ6ขั้นตอนในการนัดหมายนะคะ ข้อที่3ค่ะก็คือคุยเข้าเรื่องค่ะการคุยเข้าเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วหลังจากที่เราคุยไปสัก 3-5 นาทีค่ะมันง่ายมากเลยนะคะแต่อย่าลืมนะเราต้องคุยสัพเพเหระ 3-5 นาทีก่อนนะคะก่อนที่เราจะคุยเข้าเรื่องว่าเฮ้ยตัวเอง พอดีเลยนะคะใช้คำว่าพอดีนะพอดีเลยเนี่ยวันเสาร์เนี้ยเพื่อนจะผ่านไปที่วัดศรีทวีนะคะ <laughs> พอดีเลยใช่ไหมคะบังเอิญว่าเธอเป็นสอนอยู่ที่วัดศรีทวีใช่ไหมแต่บังเอิญฉันจะไปวัดศรีทวีเห็นไหมคะคือทุกอย่างมันดูเนียนดูเหมาะเจาะไปหมดเลยอะนะคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยเราเป็นคนที่มีการวางแผนมาตั้งแต่3 2 1เราเป็นคนมีการวางแผนมาตั้งแต่จดรายชื่อและเราเป็นคนวางแผนมาตั้งแต่การวิเคราะห์รายชื่อกับโค้ชหรือกับ upline ที่ทำงานด้วยกันกับเราใช่ไหมคะ พอดีเลยตัวเองเพื่อนจะไปตลาดแล้วผ่านบ้านเธอนะ ว่าจะแวะไปหาเธอสักหน่อยนะคะเธออยู่บ้านไหมนะคะเห็นไหมพอดีเลยนะคะใช้คำนี้ได้ตลอดเลยนะคะเธอว่าอย่างไรบ้างล่ะนะคะพอดีเลยเธอว่าอย่างไรบ้างล่ะเธอฟังเราแล้วเป็นไงบ้างนะคะหรือเราจะได้ไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันไหม คิดถึงเธอจังอยากไปหาจังเลยนะคะ เราว่านะเรามาคุยกันหน่อยดีกว่านะคะนี่คำที่3แล้วนะเราว่านะเราจะไปหาเธอนะคะเราว่านะเธอสุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้งั้นเดี๋ยวเราจะไปสแกนร่างกายให้เธอดีกว่าดูเนียนไหมคะทุกคน ดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้จงใจเพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่าง แต่เราบอกวัตถุประสงค์นะคะเห็นไหมคะ แต่มันดูแบบ ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันเธอมาสินะคะเราจะได้เจอกันเราจะได้พูดคุยกันเห็นไหมคะ วันนี้โค้ชขอไปเร็วนิดนึงนะคะสุดท้ายวันนี้นะคะถ้าไม่มีการนัดหมายนะคะที่ดีที่สุดมันไม่มีค่ะทุกคนการนัดหมายที่ดีที่สุดไม่มีนะคะ มันมีแต่ว่าเราไม่ได้ลงมือนัดหมายนั่นเองเพราะ เราไม่มืออาชีพในการวางแผนตั้งแต่เริ่มแรก เราไม่มีการจดรายชื่อที่ทำรายชื่อตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเราก็ไม่ได้ follow up กับโค้ชหรือ upline ที่ทำงานวางแผนให้กับท่านตั้งแต่เริ่มแรกและเราก็ไม่ได้ทำงานละเอียดในเรื่องของการ วิเคราะห์รายชื่อนะวันนี้โค้ชยังไม่ได้สอนทุกท่านวิเคราะห์รายชื่อด้วยนะคะแต่คนที่โค้ชวิเคราะห์รายชื่อให้ทุกๆสัปดาห์จะรู้ว่าโค้ชตอกย้ำแล้วก็เล่าแล้วก็ขับเคลื่อนไปทีละนิดจนกระทั่งท่านถึงเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ไม่มีการนัดหมายที่ดีที่สุดค่ะ มีแต่การเรียนรู้ที่จะทำให้ดีขึ้นค่ะทุกคน ไม่มีการนัดหมายที่ดีที่สุดค่ะ มีแต่การเรียนรู้ที่จะทำให้ทุกท่านดีขึ้นค่ะ เพราะเป้าหมายของเราคือการเปลี่ยนชีวิตนะคะ วันนี้เรามาทำธุรกิจ Amway เพื่อเปลี่ยนชีวิต เพราะฉะนั้นเรานัดหมายใครไม่ได้ นั่นหมายความว่าไม่แน่นะคะ Today say no ค่ะ วันนี้อาจไม่เอาค่ะ แต่ tomorrow อาจจะ say yes ก็ได้นะคะ แต่พรุ่งนี้ไม่แน่ อย่างเช่นคุณรมที่โค้ชติดตามมา 5 ปี วันนั้นเธออาจจะไม่โอเค แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ เห็นไหมคะ แต่ละท่านเนี่ยโค้ชติดตามมาไม่น้อยกว่าหลายปีอะอย่างเช่นน้องแนนวันเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่โค้ชไปกับเจ๊เตียง3 ปี 3 ปีกว่าได้แล้วนะ ตอนแรกเจ๊เตียงก็พาไปคุยกับแฟนของน้องนะ แต่โค้ชก็แอบดูน้องอยู่ตลอด แล้วก็เก็บรูปภาพถ่ายรูปนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ไปครั้งแรกนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ทุกๆอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนไป มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีการนัดหมายที่ดีไหม มีการวางแผนที่ดีไหม มีการจดรายชื่อที่ดีไหม มีการวิเคราะห์รายชื่อที่ดีไหม อยู่ในช่วงของบทเรียนที่1ทั้งหมดเลยค่ะที่โค้ชพูดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะ Today say no tomorrow อาจจะ say yes ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าทิ้งใครนะ เรารักเขานะคะ แล้วก็เราติดตามเขา เพราะสิ่งที่เราจะต้องทำให้เขาเข้าใจคือเข้าใจชีวิตเขาเองค่ะ เพราะวันหนึ่งถ้าเขาเข้าใจชีวิตเขาเอง เขาจะเข้าใจธุรกิจ Amway ค่ะ เขาเข้าใจชีวิตเข้าใจธุรกิจและเขาจะเข้าใจ Amway ค่ะ เขาเข้าใจชีวิตเขา วันหนึ่งเขาจะเข้าใจธุรกิจและเขาจะเข้าใจ Amway ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างบางครั้งต้องใช้เวลาค่ะ ในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเข้าใจค่ะ